How to คณะศิลปศาสตร์ คณะนี้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ปี1เรียนวิชาพื้นฐานของคณะก่อน วิชาเรียนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยยาก เนื้อหาคล้ายตอนเรียนมัธยมปลาย หลาย ๆ วิชาเรียนร่วมกับเพื่อนต่างสาขา โดยวิชาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับมนุษย์ สังคมศาสตร์ และภาษาอังกฤษเบื้องต้น ปี 2 เริ่มเข้าสู่การเรียนวิชาของสาขา เริ่มมีการแบ่งสาขาแยกย่อยในแต่ละ major เนื้อหาการเรียนค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตอนปี 1 ราวฟ้ากับเหว โดยหลาย ๆ สาขาจะเน้นไปที่การสื่อสาร ฟัง พูด อ่าน เขียน ยิ่งใครเรียน major ภาษา เมื่อเรียนจะไม่ได้ยินภาษาไทยจากอาจารย์เลย ปี 3 วิชาสาขาหนัก ๆ บวก วิชาเลือกเสรี จะเป็นวิชาสาขาที่ยากขึ้นจากปี 2 และต้องเลือกเรียนวิชาเสรี ซึ่งจะเป็นวิชาต่างๆ ที่เปิดสอนอยู่ในคณะศิลปศาสตร์ หรือจะข้ามไปเรียนวิชาของคณะอื่นก็ได้ แต่ก็ตามเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยด้วย อาจจะไม่เหมือนกัน ปี 4 ทำวิจัยด้านวิชาการเพื่อจบสำหรับปี 4 จะเริ่มตามตัวสำหรับปี 4 จะเริ่มตามตัวหาเด็กปี 4 ยากแล้ว เพราะมีตัววิชาที่จำเป็นต้องเข้าเรียน เหลือค่อนข้างน้อย บางคนก็ไม่เหลือวิชาที่ต้องเรียนแล้ว โดยเฉพาะเทอม 2 เพื่อนๆหลายคนอาจจะเรียนจบกันไปแล้วก็ได้ ในปีนี้งานจะไปหนักที่ตัวจบ หรืองานวิจัยแทน ซึ่งก็เหนื่อยใช่เล่นเลย